คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ จะมารีวิว chocolate นะคะ อันนี้ของใหม่ออกมา ไม่รู้ว่าอร่อยไหมเนาะ เราก็ซื้อมาลองนะคะ อันนี้ซื้อมาลอง chocolate เอามากี่ซอง สี่ ไม่รู้อร่อยไหม ต้องลองนะคะ นี่บ้านเราจะชอบกิน chocolate อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆของเด็ก นี่ ก็ซื้อมาฝากนะคะ นี่หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่แพ็ค อันนี้ก็จะอร่อยมาก เด็กชอบ เด็กนี่กินดีมาก เด็กมันชอบ เด็กชอบกินนะคะ แบบอันเนี้ย ตัวเนี้ย กินอร่อย ช็อกโกแลต มี chocolate แต่ก็นม เป็นรูปเด็ก ส่วนอันนี้เราก็เอามาเฉพาะช่วงคริสต์มาสเนาะ นี่ ก่อนนี้ มีตลอดที่บ้านก็จะขาดไม่ได้คือ chocolate ส่วนอันนี้ก็จะเป็นไข่ยักษ์นะคะ อะไรเนี่ย หน้าโตคินเดอร์ สเปซ มาซีเปล อ๋อ เกี่ยวกับพวกสัตว์ พวก animal ใหญ่มากเลยนะคะ ขนม chocolate ผ่าออกมาก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ไม่รู้ว่าเขาขายอันละเท่าไหร่เนาะ แต่อันเล็กๆเนี่ยอันละ 2 ยูโร เขาซื้อมาให้ก็เก็บไว้ สามีเราซื้อมาฝากนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นของเล่นเด็กอะ เวลาเด็กพ่อแม่พาไปซื้อกับข้าวเนาะ ก็จะไปเห็นนี่เด็กมันก็จะอยากได้นี่ไข่ใหญ่ <laughs> ไข่ใหญ่ เด็กก็จะอยากได้เนาะ ร้องงอแง กระจองงอแง เวลาไปซื้อกับข้าวกับพ่อแม่ ก็จะเป็นพวกสติกเกอร์ หรือเป็นลูกการ์ตูนอะไรที่เคยทำคลิปนะคะ ที่เคยทำคลิปแล้วว่ามันออกมา ก็เป็นสภาพนี้ เป็นตุ๊กตาแบบไหนนะคะ ใหญ่มากเนาะ อันนี้ก็จะเป็น chocolate นูเทลล่า ก็จะกินประจำนะคะ เนี่ยมาใส่แยมใส่ขนมปังกินตอนเช้า เราก็ไม่ได้กินข้าวเช้านะคะ ไม่ได้หุงข้าวเช้า ไม่ได้กินข้าวเช้า แล้วก็จะกินเป็น chocolate ส่วนอันนี้ก็จะเป็นถุงอย่างนี้ นี่ อันนี้ก็จะไข่ย่อยลงมา มีลูกละ 2 ยูโรมั้ง มีลูกละ 1 ยูโร เวลาไปเดินซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะ แต่นี้เราก็เอามาแบบยกถุงเลย มายกถุง เขาก็ซื้อมาให้นะคะ ซื้อมาฝาก เป็นถุงเลยค่ะ เป็นไงคะ สะใจ นี่ก็จะเป็น chocolate อีกอันเนี้ย เอาออกมาก็จะเป็นนม เป็นมีเม็ดอัลมอนด์ข้างใน โอ้ ไม่รู้ว่าห่ออะไร ทำออกมาหักเนาะ น่ารักดี ถ้าเราเป็นเด็กเราก็คงจะอยากได้เนาะ อันนี้ก็เป็น chocolate คริสต์มาส หน้าคริสต์มาสอีกอันนึง นี่นะคะ น่ากิน เป็นของเดียวกันจากคินเดอร์ นูเทลลา เฟเรโร ก็จะเป็นกาแฟ หนึ่ง สอง สาม ถ้าเปรียบเทียบใส่บ้านเราก็จะคล้ายๆกับอะไรนะ โอรีโอเนาะ อันนี้ก็จะเป็น chocolate อีกถุงหนึ่ง <laughs> นี่ถุงใหญ่มาก ดู chocolate บ้านนี้เขาจะไม่มีเด็กนะคะ บ้านนี้ แต่ว่าเขาจะกิน chocolate ตลอด ขาดไม่ได้ก็คือ chocolate เวลาซื้อมาก็ซื้อมาแบบเต็มเลยนะคะ เวลาซื้อมา เก็บไว้กินนานๆ ซื้อมาเยอะแยะเลย เหมือนเด็กเลย กินเหมือนเด็กเลย แต่ว่าเราก็จะสนใจอันเนี้ย <coughs> อย่าว่าแต่เด็กเลย คนโตก็ <laughs> อย่าว่าแต่เด็กเลย คนโตก็ชอบไข่อะ ขนมเขาเรียกว่าไข่ ไข่เนาะ คนโตก็ชอบ อันนี้จะเป็นไข่เล็กเนาะ เวลาแกะออกมาก็จะลุ้นว่ามันได้อะไร แต่บางทีเขาก็เอามาหลอก อันนี้ก็จะเป็น ผ่าออกมาก็จะเป็น chocolate เอ้ย เป็นสติกเกอร์อะ เป็นสติกเกอร์รูปสัตว์ แล้วก็เป็นสติกเกอร์แค่นั้นนะ รุ่นเนี้ยไม่ดีเลย มาหลอกเด็ก chocolate นะคะ แต่นี่อันใหญ่นี้ ถ้าวันไหนที่จะเจาะไข่ใหญ่นี่เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะคะ ไข่ใหญ่นี่ว่าข้างในเขามีอะไร ต้องเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน วันไหนที่จะเจาะเนี่ย เสียง เพราะข้างในก็จะเป็นลูกกลมๆ ของพลาสติก รอบนอกอันนี้ก็จะเป็น chocolate ส่วนข้างในก็จะเป็นพลาสติก อันนี้ก็เหมือนกัน น่ารักดี อันนี้อร่อย ชอบกิน เป็นรสนม ของเป็นนม chocolate ลาเต้ เป็นไงคะ อันนี้ก็น่าอร่อยอีกอันนึง ไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย เอา chocolate มาฝากนะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ เจ้า เจ้า